ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินและการคลังนะครับ ในสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ คือสาระที่สามนะครับสำหรับหัวข้อที่จะที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ก็คือการเงินนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับความหมายของเงินนะครับ เงินนะครับก็คือสิ่งที่ทุกคนในสังคมนะครับมีการยอมรับนะครับในขณะในขณะนั้นนะครับ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับและใช้วัดมูลค่านะครับของสินค้าและบริการทุกชนิดนะครับผม ต่อมานะครับเป็นวิวัฒนาการของการแลกเปลี่ยนนะครับ มนุษย์ของเรานะครับ เริ่มมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายของอ่ามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ในระยะแรกนะครับเป็นอ่าจะไม่สลับซับซ้อนนะครับ คือการแลกเปลี่ยนสินค้าของเงินก่อนนะครับ ต่อมานะครับจึงมีการแลกเปลี่ยนโดยใช้วัตถุเป็นสื่อกลางจนกระทั่งนะจนกระทั่งนะครับ รู้จักใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเองครับ ในปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการของเงินตรานะครับ ซึ่งอาจแยกออกเป็นระบบเศรษฐกิจที่ไม่ใช้เงินตรากับระบบเศรษฐกิจที่ใช้เงินตราครับผม เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเงินนะครับ ก็คือแบ่งออกได้สองประเภทก็คือหนึ่งนะครับ เงินปฐมภูมินะครับ เงินที่มีที่มีมูลค่าในตัวเองก็คือนะครับ เงินที่ทำหน้าที่อ่าเหมือนสินค้าทั่วๆไป เช่นหนังสัตว์และทาสต่างๆนะครับ และสองนะครับ เงินทุติยภูมินะครับ เงินทุติยภูมินะครับ เป็นเงินที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนอ่าสินค้าเท่านั้นนะครับ ไม่มีมูลค่าในตัวเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ เงินแบ่งออกได้สามประเภทก็คือเหรียญธนบัตรและเงินฝากธนาคารกระแสรายวันนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะจัดเป็นเงินทุทุติยภูมิครับผม อ่าต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของเงินที่ดีนะครับผมอ่าเงินที่ดีนะครับ ต้องมีลักษณะที่อ่าแบ่งออกได้สามประเภทก็คือนะครับหนึ่งนะครับเป็นของที่หายากนะครับ เนื่องจากเป็นอ่าเนื่องจากเงินนะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า เงินมักเป็นสิ่งของหรือโลหะที่หายากหรือมาหล่อมาหล่อหลอม ประดับจะมีค่าในตัวเองมากขึ้นนะครับผมและสองเป็นของที่ดูออกง่าย สามารถดูแล้วรู้ว่าเป็นเงินปลอมหรือเงินจริงนะครับ และสามนะครับเป็นของที่มีมูลค่าคงตัว คือมีมูลค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก เมื่อเทียบกับสิ่งของอื่นนั่นเองครับผม ต่อมาครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของเงินนะครับ เงินนะครับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า เงินจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆทำให้ทุกคนนะครับมีเสรีภาพในการเลือก เพราะการมีเงินนะครับทำให้เกิดอำนาจซื้อที่ทำให้ผู้ซื้อนะครับสามารถซื้อสินค้าและบริการในเวลาใดหรืออาจากผู้ใดก็ได้นะครับผมและสองเงินเป็นมาตรฐานในการเทียบค่านะครับ ซึ่งสมัยที่มนุษย์นะครับใช้ระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของนะครับ มนุษย์ต้องยุ่งยากอยู่มากนะครับ เช่นนำข้าวหนึ่งถังไปแลกวัวได้หนึ่งตัวประมาณนี้นะครับผมเออแลกวัวได้หนึ่งขานะครับผมอ่าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับปริมาณของเงินนะครับ ปริมาณของเงินก็คือนะครับจำนวนเงินที่พร้อมที่จะใช้ซื้อของใช้ซื้อของ หรือว่าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการและชำระหนี้ตามความต้องการได้ทันทีครับผม ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการคลังนะครับผม
Audio preview.
การคลังนะครับคือการจัดหารายได้นะครับ การจัดจ่ายและการจัดการเกี่ยวกับหนี้สินของรัฐของรัฐบาล มีหน้าที่ในการบริหารกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยทำให้เศรษฐกิจมีการขยายตัวอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเศรษฐกิจมีการขยายตัว รัฐบาลก็จะกระจายรายได้กับประชาชนได้อย่างเป็นธรรม เพื่อที่รัฐจะได้มีอ่าเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาในการพัฒนาประเทศในรูปแบบต่างๆ
Audio
โดยเฉพาะการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศอีกด้วยนะครับผม การคลังสาธารณะนะครับก็คือนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับรายรับและรายจ่ายของรัฐบาล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ต่อมานะครับรายรับของรัฐบาลนะครับก็คือรัฐบาลนะครับจำเป็นต้องมีรายได้เพื่อนำมาใช้ในการบริหารประเทศ
Audio preview.
รัฐบาลจึงมีอำนาจในการสร้างแสวงหารายได้มาใช้จ่ายในลักษณะต่างๆ แบ่งออกได้สามประเภทดังนี้นะครับ ก็คือนะครับรายได้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยออกมาก็คือรายได้จากภาษีอากรและรายได้ที่ไม่ใช่ภาษีอากรนะครับ การได้จากภาษีอากรถือเป็นรายได้หลักของรัฐบาลไทย
Audio
ประกอบไปด้วยภาษีทางอ้อมที่มาจากภาษีการค้าและภาษีสรรพสามิตและจากทางตรงที่มาจากภาษีนิติบุคคลครับผม สำหรับเงินกู้นะครับผมเงินที่มีรัฐบาลเงินที่รัฐบาลนะครับกู้มาใช้จ่ายในการบริหารประเทศและพัฒนาประเทศนะครับ โดยกู้จากแหล่งภายในประเทศได้แก่ ธนาคารกลาง ธนาคารออมสิน ธนาคารพาณิชย์ หรือกู้จากประชาชน โดยการขายพันธบัตรเป็นต้น และแหล่งภายนอกประเทศเช่น
Audio preview.
ธนาคารโลกธนบัตร ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชีย จากรัฐบาลต่างประเทศ หรือสถาบันการเงินต่างประเทศ ต่อมาครับเงินนะครับ เงินคงคลังนะครับ เป็นเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายปีก่อนๆ ซึ่งรัฐบาลจะเก็บสะสมไว้ และสามารถยืมมาใช้จ่ายในปีรายอ่ารายจ่ายสูงเกินกว่ารายได้ และและรัฐบาลไม่ต้องอ่าการก่อหนี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่รัฐบาลจำเป็นต้องใช้เงินคงคลังที่ยืมมาใช้จ่ายในปีต่อไปอ่าสรุปนะครับ
Audio
เงินนะครับเป็นสิ่งที่อ่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า และเป็นที่ยอมรับในการชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ส่วนการคลังนะครับก็คืออ่าเป็นการใช้จ่ายเพื่อบริหารประเทศของรัฐบาล
Audio preview.
โดยกำหนดนโยบายและกำหนดดำเนินงานทางเงินที่เกี่ยวข้องกับรายรับราย กับรายรับรายจ่ายหนี้สาธารณะซึ่งในแต่ละปีนะครับ รัฐบาลจะต้องอาจัดทำเป็นงบประมาณแผ่นดินประจำนะครับสำหรับนะครับ เรื่องของการเงินการคลังนะครับก็ขออ่าจบไปก่อนนะครับ
Audio preview.